C O D I X Yeah no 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 ฉันรู้เธออันตรายเหมือนกระบองเพชรแต่ไม่มีอะไรต้องห่วงฉันไม่ได้เข้ามาหลอก yeah ก็ผมเป็นคนดี My name is ZoDiX แค่เพราะชอบคนอย่างเธอเพราะสไตล์อยู่นะก็ดีเก็บความรักไปใส่ลิ้นชักแต่พูดถึงความรักให้มันเป็น top secret เราทั้งสองไม่ควรจะพัก when we gonna fuck เธอคอยมาทักหลังเธอที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดี ไม่จำเป็นต้องมีแฟนฉันไม่ซีและผมไม่ต้องพยายามเหมือนกับบล็อกลีเพราะถ้าเธอได้ผมเป็นแฟนเธอคงจะโชคดี ฉันรู้เธออันตรายเหมือนกระบองเพชรแต่ไม่มีอะไรต้องห่วงฉันไม่ได้เข้ามาหลอก yeah ก็ผมเป็นคนดี My name is ZoDiX แค่เพราะชอบคนอย่างเธอเพราะสไตล์อยู่นะก็ดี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 เธอขับเหมือน gasoline เป็นระเบิดที่ร้ายแรงเสียงกว่า ที เอ็น ที ก่อนหน้านี้ที่ผมจะจีบก็คิดว่าเธอคงใจอ่อนแต่มันไม่ใช่เลยเพราะเธอน่ะซ้ำซ้อนอยู่ในเลนซอนผมก็ต้องระวังตัวเวลาที่เธอน่ะยิ้มมันคงจะน่ากลัวไม่ว่าจะเป็นใครยังไงก็ลองชัวร์เธอยังมองแต่แบบนี้ผมคงต้องเสียตัว
She break it from the front, front to the back, back. No talk, just act, only as you want, want. Zodiac, act. น้องผมพร้อมพร้อมช้ำแหละ Oh baby girl, what you doing? Come closer, let's do it. You can ride it till the morning. กดปิดเสียงอย่าสน who's calling. Put your body on me, let's count one two three. สถานะของเรา for free ถ้าเธออยากได้อะไรบอกที
สวยขนาดนี้อยู่คนเดียวยังเหงาเลยหันมามองทางนี้ว่าเธอจะทำให้เฉยเมยถ้าปล่อยไปคืนนี้คงเสร็จเพื่อนเฉยเลยผมสนใจคุณ baby คนเก่าก็แค่เคยเธอดูอันตรายแต่ไม่ใช่ดาวร้ายเมาเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายไปต่อที่บ้านผมและคุณจะไปไหมสัญญาจะไม่ให้เพราะผมไม่ใจร้าย
อ๋ออ๋ออ๋อ
yeah.
อ๋ออ๋อเธอใจร้ายแม่กระบองเพชรเธอโคตรใจร้ายทำอย่างนี้กับผมได้ไง Oh baby เธอคนใจร้ายฉันรู้เธออันตรายเหมือนกระบองเพชรแต่ไม่มีอะไรต้องห่วงฉันไม่ได้เข้ามาหลอก yeah ก็ผมเป็นคนดี My name is ZoDiX แค่เพราะชอบคนอย่างเธอเพราะสไตล์อยู่นะก็ดีก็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 ดีอะเธอดูดีจะมองมุมไหนเธอก็ดูดีมันทำให้ผมต้องมองดูเธอทุกทีโอ้แม่สาวกระบองเพชรคนนี้ Oh, mm, oh, mm, mm, oh.